สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่องสาธุหวยเด็ด ชาแนล แนวทางในการเสี่ยงโชค ขอให้วันนี้ทุกท่านโชคดี เฮงเฮงรวยรวยนะคะ ลือเรื่อง ล่าง ให้หลักสี่ หลักหก เน้นร้อยนะคะ หนึ่งเจ็ดสี่ หนึ่งเจ็ดสาม หนึ่งหกสี่ หนึ่งหกสาม ล่าง หนึ่งห้า หนึ่งสี่ หนึ่งหก อาจารย์อำนวยเลขเด็ด รัฐบาลไทยนะคะ หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด อาจารย์สมหมายสอพิมพะ แอดมิสเตอร์บอลนะคะ ชุดบน ห้าเจ็ดสาม หกเจ็ดสาม ห้าแปดสาม หกแปดสาม ห้าเก้าสาม หกเก้าสาม ห้าศูนย์สาม หกศูนย์สาม สองเก้าห้า เจ็ดสาม แปดสาม เก้าสาม ศูนย์สาม แปดห้า เก้าห้า ศิลาเลขนะคะ ข้อมูลหลักสิบ หกสาม สองสาม หกห้า หกหนึ่ง หกสอง สองสอง สองหนึ่ง สองห้า แปดหกห้า แปดสองห้า หลักสิบเลขท้ายสองตัว เก้าห้า สามห้า เก้าสาม เก้าแปด เก้าสี่ สามสี่ สามแปด สามสาม ล่างนะคะ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สี่หก สี่เจ็ด ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าหก ห้าเจ็ด มังกรทองนะคะ ห้าเก้าแปด เก้าห้า แปดห้า ทิดจันทร์แม่นบนและล่างผู้เคยสร้างตำนานเซียนหวย สิบหก งวดซ้อน เด่นที่หลักหนึ่งนะคะ คู่เงินแนะนำ ศูนย์หนึ่ง หนึ่งศูนย์ สองหนึ่ง หนึ่งสอง หกหนึ่ง หนึ่งหก แม่จำเนียรนะคะ งวด สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เลขธูปนะคะ สองหนึ่งแปด สองหนึ่งแปด เลขดารา ยี่สิบ ชุดสูตรพิเศษ สองสาม สองเจ็ด สองสี่ สองห้า หกสาม หกเจ็ด หกสี่ หกห้า เจ็ดสาม เจ็ดเจ็ด เจ็ดสี่ เจ็ดห้า ศูนย์สาม ศูนย์เจ็ด ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า สี่สาม สี่เจ็ด สี่สี่ สี่ห้า ยี่สิบ ชุดสูตรพิเศษนะคะ รางวัลเลขท้ายสองตัว สามห้า สามหก สามเก้า สามแปด เก้าห้า เก้าหก เก้าเก้า เก้าแปด แปดห้า แปดหก แปดเก้า แปดแปด สองห้า สองหก สองเก้า สองแปด ห้าห้า ห้าหก ห้าเก้า ห้าแปด ตามสถิตินะคะ งวดนี้มีสาม ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน ขอให้ทุกท่านเฮงเฮงรวยรวยค่ะ และขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกท่านนะคะ ขอให้เฮงเฮงรวยรวยค่ะ